สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าดาอยากเล่านะคะ คลิปนี้นะคะป้าดาก็พาไปดูวันที่ป้าดาเดินทางมาทำงานที่มาเก๊านะคะ ครั้งที่ 2 ค่ะ อันนี้ปี 2023 นะคะ ซึ่ง เรื่องค่าตั๋วเนี่ย ไม่ได้จ่ายเองนะคะ ทางนายจ้างเป็นคนออกให้นะคะ ถ้ามาทำงานที่มาเก๊านะคะ ตามสัญญาก็คือ นายจ้างจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้นะคะ ขาไปแล้วก็ขากลับที่เราหมดสัญญานะคะ ซึ่ง รอบนี้ก็บินกับแอร์มาเก๊าค่ะ มากัน 2 คนกับเพื่อนนะคะ เป็นรอบที่มีการเรียกกลับพนักงานนะคะ ความจริงแล้วป้าดาทำงานที่นี่นะคะ ปี 2019 แล้วก็ปี 2022 นะคะ มีการ ไม่ต่อสัญญานะคะ เพราะว่า ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ ก็มีการตัดพนักงานออกนะคะ พอรอบ 2 ก็เลยสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ 2023 ก็มีการเรียกกลับนะคะ ซึ่งมารอบนี้นะคะป้าดาก็เดินทางกัน 2 คนค่ะ ไม่ได้ผ่านแบบว่ากรมแรงงานเนาะหมายถึงว่าคือเราก็ผ่านกรมแรงงานค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ผ่านขั้นตอนเหมือนสมัครงานใหม่ครั้งแรกนะคะ พอมาถึงที่มาเก๊านะคะป้าดาก็นั่งรถบัสของทางโรงแรมนะคะ ที่มีไว้บริการลูกค้าอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่นะคะ นั่งมาลงที่ The Londoner นะคะ เป็นโรงแรมที่รีโนเวทใหม่นะคะ แต่ว่าพักอยู่ใน The Sheraton Hotel นะคะ แป๊บเดียวค่ะก็จะมาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าโคไท Strip เนาะก็คือโซนที่เป็นโรงแรมใหม่อะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะตั้งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเครือแซน แล้วก็มี COD มีหลายโรงแรมเลย MGM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Wynn ด้วยนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็น โซนที่มีโรงแรม ตั้งอยู่เยอะมากเลยนะคะพอเรามาถึงนะคะก็เช็คอินนะคะ ใช้เวลารอแถวนะคะแถวยาวมากใช้เกือบ 3 ชั่วโมงค่ะรอไป 3 ชั่วโมงนะคะ ในที่สุดฉันก็ได้เช็คอินนะคะ ขาแข็งกันหมดเลยทีเดียวนะคะ เดินทางมาเหนื่อยๆโอ้ยเนาะนะคะ พอมาถึงนะอันนี้เขาเรียกว่าmain lobby ค่ะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นทางเข้าคาสิโนเนาะแต่คือแบบ ค่อนข้างมิดชิดนะคะ ไม่ค่อยแบบว่าเปิดเผยอะไร แล้วก็อายุต้อง 21 ปีขึ้นไปนะถึงจะเข้าได้นะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะดิฉันก็มาถึงห้องพักของดิฉันค่ะนะคะเขาให้พักฟรี 7 วันนะคะ จากนั้นเนี่ยฉันก็ต้องออกไปข้างนอกนะคะ ไปเจอโลกความจริงนะคะ ที่จะต้องเช่าห้องเองนะคะ แล้วก็ ไม่ได้หรูหราแบบนี้เนาะก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ 7 วันนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะโรงแรม Studio City นะคะ อันนี้ก็เปิดรับคนไทยเหมือนกันเนาะ จะเป็นโรงแรมในเครือเมลโก้เนาะ เวลากลางคืนเขาก็เปิดไฟสวยมากนะคะ ฝั่งทางเราก็ไม่แพ้กันนะคะ ก็ ไม่มีตรงไหนที่ไม่สวยจ้ะแม่ตอนกลางคืนนะคะ ถ่ายรูปฉ่ำนะ มาถึงแล้วก็ขอมาเดินเล่นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ โรงแรมที่ป้าดาจะได้ทำงานนะคะ The Parisian Hotel เนาะ มีหอไอเฟลข้างหน้าค่ะ ช่วงประมาณ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ แบบว่าสีรุ้งกันเลยทีเดียวเนาะ นี่ก็เป็น Four Seasons นะคะ The Venetian นะคะ ฝั่งนี้ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามนะ พอมาฝั่งขวาก็จะเป็น The Londoner นะคะ ซึ่งก็จะมีโรงแรมย่อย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 แยกเข้าไปอีกนะคะ อันนี้เห็นไหมนะ Conrad นะ อะไรอีกนะจำไม่ได้แล้วนะคะ มันหลายโรงแรมนะ แต่ตรงนี้ก็คือ The Londoner เนาะนะคะ นี่ตรงนี้นะคะคนจะมาถ่ายรูปกันเยอะมากจะได้ feel ยุโรปอะไรอย่างนี้นะคะ ยุโรปอังกฤษต่างๆนะคะแล้วก็วันต่อมานะคะป้าดาก็จะต้องไปรายงานตัวกับ HR นะคะ อันนี้บอกก่อนว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยลงเครื่องมานะคะ แล้วมาเจอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราจะได้พักไปก่อนนะคะ เพราะว่า HR เขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราลงเครื่องมานะคะ แล้วเป็นจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ย วันพรุ่งนี้วันต่อไปเราก็ต้องไปรายงานตัวกับ HR นะคะ เตรียมเอกสารสัญญาจ้างต่างๆ ที่ต้องยื่นเนาะ ก็ป้าดาก็รู้จักทางแล้วนะคะ เพราะว่าเคยมาครั้งก่อนเนาะก็ชิลๆนะคะปาสบาย แต่จำได้ว่าครั้งแรกที่ฉันมาคือฉันหลงแบบหลงมากเพราะมันกว้างมากจริงๆนะคะ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามเนาะกดหัวใจให้ด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ